ในวันเกิดอายุครบ แปดสิบ ปีของคุณยาย หลานสาวก็เอ่ยถาม คุณตากับคุณยายทำยังไงคะ ถึงได้รักกันยาวนานขนาดนี้ คุณยายกล่าวว่า ตั้งแต่วินาทีที่ยายตัดสินใจที่จะแต่งงานกับตาเขา ยายก็ได้เขียนข้อเสียของตาลงไปในกระดาษสิบข้อ แล้วก็พูดกับตัวเองเสมอว่า หากตาเขาเกิดทำข้อเสียเหล่านี้ ยายก็จะให้อภัยตา หลานๆได้ฟังจึงเอ่ยถาม สิบข้อนั้นมันมีอะไรบ้างเหรอคะ คุณยายยิ้มแล้วก็พูดว่า นี่แหละจ้ะเคล็ดลับ จริงๆยายไม่ได้เขียนมันลงไปหรอก ไม่ว่าคุณตาจะทำอะไรก็ตาม ยายก็จะบอกตัวเองเสมอว่า คุณตากำลังทำข้อเสียสิบข้อนั้นอยู่ จำไว้เถอะนะ บนหนทางของชีวิตคู่นั้น ไม่ได้สวยงามและหอมหวาน อย่างที่พวกหลานคิดหรอก เส้นทางที่แสนยาวไกล สมุดหนึ่งเล่ม ยังเขียนข้อเสียกันได้ไม่หมดเลย ดังนั้นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ให้อภัยกันได้ ก็ให้อภัยกันเถอะ แล้วจะมีความสุขเอง